นมบางทีบ่ทันใจเพิ่นก็ชงนมอันนี้ให้กิน
โอ้
ส่วนหลายเพิ่นก็อยากกินแต่นมอันนี้พู้นแหละนมแม่เพิ่นก็บ่อยากกินปานใด
นมน่ะมันแซ่บเนาะ
แม่น
ตามมาแล้วมันอุ่นเด้อากาศพอดีอากาศพอดีพอดีนอนนอนอันนั้นนะนอนดีว่าซั่นซะ
<laughs> จะม่ำอยู่เลย คือเป็นตาแพงแท้นี่ฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ บรรยากาศก็พอดีอยู่บ่ร้อนบ่หนาวเนาะ โดยเอ้ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวัน สาวลาวคือเก่าเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ แวะเวียนเข้า มาเยี่ยมมาหาทาง เอื้อยฝนเพิ่นหรือว่าทางสาวฝนเนาะแม่ปุ้งเฮาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ สายเดียวเนาะบ่ท่าบ่อยู่ เข้าไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะอยู่บ้านอยู่เรือนอยู่บ่นี่ พู้ <coughs> เห็นแต่หมอเราค่อนกุ้มๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน เสร็จหาวแล้ว เอ้ยสูอย่าทักทายแบบนี้ มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ แม่ปุ้งเอ้ย โอ้ โห อยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โหสบายดีเด้อทางโฟโต้ <laughs> โดย โตสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายดี
คิดว่าบ่มีคนอยู่สมอยอยู่ <laughs> โดยเอาเอ้ยเอามาฝาก
ขอบใจเด้อ
โดยกินได้อยู่บ่เนาะ
ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
<laughs> เป็นมักไม้เอ้ยหยิบไม้ให้ดู ป้าคนน้อยเฮาคือดับดีดับเจ็บแท้นี่
แม่นเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอน
อย่าบอกได้ว่านอนตะเวนกลางคืนนั่นตื่น
แม่นกลางคืนตอนหัวแลงก็อยากสอแหน่เดะ
<laughs> โอ
เพิ่นบ่นอนว่าซั่นซะ
้ กินนมเอื้อยเองบ่
กินนมฝุ่นแหน่แล้วก็ปั๊มนมให้เพิ่นแหน่มัน อยากมีเพิ่นบ่ดูด
เอ้าคือว่าแนวนั้น
เพิ่นเอาใส่เพิ่นก็บ่ดูด
หาบ่นั่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อึบ เพิ่นบ่อยากดูดเต้า
แม่นเพิ่นบ่อยากดูดนมแม่ <laughs>
<laughs> ได้อยู่เนาะโอ้บ่อยากดูด
เพราะว่าอันนี้ก็
แล้วอันของน้ำนมเอื้อยได้มีมาปกติบ่
มีอยู่บีบก็มีอยู่ ก็เลยให้เพิ่นกินเทื่อละน้อยส่ำเราบีบได้ว่าซั้นซะ
อืม <laughs>
<laughs>
โดยรูดแล้วก็ใส่เต้าเอาบ่อันน่ะบีบแล้วก็ใส่เต้าเอาบ่
โดยบีบใส่เต้าอันนี้ไว้ให้เพิ่น
อืม
บางทีก็ กินนมบางทีบ่ทันใจเพิ่นก็ชงนมอันนี้ให้กิน
โอ้
ส่วนหลายเพิ่นก็อยากกินแต่นมอันนี้พู้นแหละนมแม่เพิ่นก็บ่อยากกินปานใด
อานมน่ะมันแซ่บเนาะ <laughs> โอ้จักแต่น้อยเด้เนาะรู้จักฮอดนมแซ่บนี่โอ้
แม่น บางทีก็ปนกินกับเพิ่นเวลาตัวนี้เบิดก็เอานมตัวนี้ใส่นำหั้นนะแบบให้เพิ่นกิ้น
โอ ปนกันเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าคันให้เพิ่นกินแต่นมแม่เพิ่นผั้นบ่กินเดะ
เออ
เพิ่นผัดพูดออกบางทีก็พูดออกเพิ่นหิวแรงๆ
เออ
เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้เบิดแล้วตัวนี้ต่อเลย
เออ <laughs> การผสมผสานกันแล้วไคแน่ว่าติ
โดย คันให้เพิ่นดูดแล้วเพิ่นบ่อยากดูด
อืม อืมตีงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นแล้วไปจักบาดนี่ <laughs> ทางเอื้อยกินข้าวแล้วบ่ซั้นนี่
โดยกินข้าวกับซีอิ๊ว
กินหยังแหน่ได้นี่นะ ซีอิ๊ว
<laughs>
<laughs> ซอสแม็กกี้เนาะ
โดยข้าวกับซีอิ๊ว
อืม
แล้วก็ต้มผักกาดขาว
โอ้ อยู่กรรมได้จักมื้อแล้วนี่เอื้อย
4 คืนแหละ
สี่คืนอ๋อ
แม่น
กะว่าสิอยู่จักคืนซะนี่นะ
ว่าสิอยู่7 คืน
โอ้เพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกสองเนาะ
โดยสิอยู่7
อื
คืน
ม
พอเราเบาตนเบาโตแล้วก็เราก็อยากเอาออก
โอ้ ไคแน่แล้วบ่
โดยไคแน่แล้ว
เออ กินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่ซั้นน่ะทางเอื้อย
แซ่บอยู่
น้อยโพดเนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> น้อยโพดแล้ว
หุงข้าวกินผู้เดียวก็มื้อละหม้อพู้นใดหุงข้าว
โอ้ <laughs> อย่าบอกได้หมอนะแม่นบ่
เออ แม่นหม้อนี้
โอ้แสดงว่าอันนั้นเด้นี่เริ่มมานั่นแล้วเด้
เอากินข้าวเจ้าแหน่
อื
กินข้าวเจ้า
ม ก็คือสิมายมาแล้วนะเนาะคือสิมายไวอยู่เพราะเพิ่นกินข้าวแซ่บ
โดย
แต่น้องน้อยเราเดะซะตอนคืนเพิ่นได้แอบอยู่บ่เอื้อยแอบบ่
บ่มีแต่ตอนหัวแลงเพิ่นแบบ เพราะว่ากลางวันเพิ่นก็นอนแบบนี้เดะตอนหัวแลงเพิ่นก็อยากบ่อยากนอนแบบมืนตาขึ้นมา
อืม <laughs> อาเริ่มติงแล้ว
มีแต่อยากกินแล้วเพิ่นก็ไห้ได้บัดนี้อยากกินเพิ่นก็ไห้
โอ้
คันว่าเอานมใส่ปากแล้วก็มิด
<laughs> ติง
ร้อน
อืม ไคดอกอากาศมันบ่อันนั้นปานใดเนาะบ่หนาวปานใด
โดย
อืมคือผู้งามแท้บัดนี้ฮึตะปุยอีแท้อันนี้
<laughs>
อุ๊ย อืมดังโด่งแท้นี่ ลูกหล่าข่อย ตะ
กลางเว็นเพิ่นก็นอนจั่งซี้แหละ
เอ้ย โอ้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  เอ้ยให้แล้วเช็ดให้แล้ว อุ้ยแต่สังแท้ตะหาวบัดนี้ <laughs> หาวบดๆ ก็คุยไวเนาะ
แม่นแขนขาบักใหญ่หนึ่งเด้
<laughs> คุยไวอีหลี <laughs> เบิ่งดูค่ะปืดเบิ่งกันบัดนี้ ตะ พี่น้องเอ้ย จำม่ำอยู่แท้นี่บ่ โอ้
เพิ่นกินหลายกินนมแหน่กินนมแม่แหน่ บางทีก็ส่งส่ำนี้บ่ได้พอได้สองเทื่อพู้นใดคันเพิ่นกินอันนี้
โอ้ เริ่มกินหลายแล้วเนาะ
อืม เริ่มกินหลายคันบ่อิ่มก็บ่ยอมนอนอีก
เอาติ
แม่น คันอิ่มแล้วไคแหน่
<laughs> รับดีรับเจ็บคักแท้เนาะ
กลางคืนก็คันเลย10โมงขึ้นไปเพิ่นก็หลับเลย
บ่ได้อีอา
มีแต่ เพิ่นอิแล้วก็อยากกินนมเอานมใส่แล้วเพิ่นก็ กินเบิดเพิ่นก็คายออกเก็บแต่นมมาไว้
อืม
ก็ไคแต่เพิ่นบ่สอกลางคืนค่ะ
อืม โอ้ยเนาะ อ่ะเลี้ยงใหญ่เลี้ยงสูงให้ใหญ่ให้สูงไวๆเด้อบักหล่าบักหล่าเด้อเนาะ
โดย
เออ <laughs> สิมาเว้าอีหล่าอีกแล้วเนาะบ่แม่นเด้อเนาะเออโต จำม่ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน้าผากเพิ่นมื้อวันศีลน่ะเอาขี้เหม็นหม้อจ้ำ <laughs> ก็เลยบ่ทันได้ออกบัดนี้
อืม เอาโต สะอึกบ่นี่ <laughs> ตอนที่อั่นเอื้อยถือพานี่ไปอัลตราซาวด์เพิ่นจักเดือนถึงรู้ว่าเป็นเพศชาย
อัน7เดือน
โอ้ไปบ่อน มันสุดเลยเนาะจนฮอด7เดือน
7เดือนเพราะว่าไปตอน5เดือนน่ะ บ่เห็นเพิ่นว่า
<laughs> บ่เห็นติ
แม่น
อืม
บ่เห็น คือว่าแหละไปคนละบ่อนกัน
โอ้
ไปคลินิกมณีสวรรค์เพิ่นว่าบ่เห็นแต่พอดีปะให้7เดือนเลยจึงไปกองสีบัดนี้
โตมันแท้แล้วเนาะ <laughs> 6กับ7นี่โอ้บ่รอดแล้ว6กับ7นี่เนาะแต่ก็ต้องเห็นแต่5เดือนนี่คันถูกแบบ
แม่น อือฮึ แม่น
บ่นั่นแน่ก็บ่เห็นเนาะ
ผู้เสื่องเพศก็
บ่ค่อยเห็น <laughs> แม่ย่าบ่
บ่เพิ่นอยู่เรือนเพิ่น
เออ โอ้สำบายดีเด้อยายเด้อ
สบายดี
มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมไหวนะบ่ได้หายบ่เป็นคืนใช่
บ่
เออหูดีเนาะคูณคูณ
เอาว่าอยู่จะม่ำอยู่ <laughs>
คูณเอ้ยคูณพ่อพ่อไปใช่แหละ
พ่อเพิ่นเฮ็ดกิน
อืม คุณหมอคุณพ่อคุณแม่จะคืนแหละ
4น่ะ
จะคืนมันสิออก
7
อืม
7 คืน
ก็แม่นแหละ
อีก 3 คืนบ่เนาะ 3 คืน
โดยอีก 3 คืน
กูก็ยังเจ็ดคืนเจ็ดคืนเลยทำอิดคืออยู่11
อืม
น้องเอดี้ก็ 11 คือกัน
<laughs> ต่อมาก็เจ็ดเจ็ด
อืม
แต่หลุดลงมาฮอด 7
เอาไปมาโยมันจะว่าห้าแล้วบ่กู
ใครอยู่ได้อยู่กำยามหนาวเนาะอันนี้ยังว่ามีลมมีหยังได้ถือแบบยามร้อนนี่ป๊าดโธ่
อันหกคนเนาะ อืม ยังหอดทางก็ถอยทางไฟแล้วเคยบอกไปเผาตัวเอง
อบอ้าวแฮงเลย
<laughs> อายันว่าแบบว่า <laughs> อยากให้มันดีซะ
สุมเนาะ
<laughs> ชุ่มซะอย่างเดียว
ซุมนี่อันนั้นนี่แล้วคันเฮาบ่ได้พอดแพทย์หมอเด้เนาะ
<laughs> อืม
อันนี้ใครแน่เขาผัด
อืม
พบแพทย์พบหมอแน่บ้านนอกบ้านนาเฮาสิมีแพทย์หมอมาแต่ไส
อืม
เฮ็ดน้ำร้อนและร้อนก็กินไปแหละ
กินน้ำร้อน
เออกินซ้ำเฮากินได้
หักไม้เพิ่นอันว่าซื้อเอาบ่ซั้นน้ำคือสีชมพูคักแท้
อันนี้น่ะ กระเสือ11โต
โอ
ฮะ
้
อัน กระเสือ11โตเด้นี้
นี่
หาก็กินมื้อนี้แหละกินกับบ่ปานใดตัวนี้น่ะกินแบบ
เป็นหยังอีเวียดก็กินคือกันเด้
มันหวานโพด
โอ้เป็นซอง
เออบ่อีเวียดกินแบืบอันนั้นแบบอันเด้แบบสั่งแบบ
อ ม
อันนั้นผักเอาแบบ
กาเสือ11ตัวเป็นหักไม้บ่
เป็นทางไม้อันลาวเฮา
แม่น
โอ
นะ มัน้เอามาใส่ต้มกิน
อันนี้
อะ
หาก็กินมื้อนี้
เราต้มใส่หม้อบ่
แม่นหาก็กินมื้อนี้แหละอันนี้แต่
เออ
อันวาง2-3มื้อนี่ค่ะกินหวานจอด
อืม
อันนี้หาก็มากินอันนี้รู้สึกว่า
ก็ยังมีหวานจอดหวานหยังกู
มันหวานโพดอันนี้จักมันเป็นจั่งใดมันหวาน
อืม อืม
หวานก็ใส่บ่หลายหน่อยหนึ่ง
หักใส่หน่อยเดียวนี่โอ้มันหวาน
อืม
แต่หวานหลายก็ถึงเป็นเบาหวาน
โอ๊ยเนาะเป็นตาแพงเด้เนาะจะม่ำอยู่แม่
เออเฮ็ดอุลุยอยู่ได้ต้มเนาะ
เนาะ
แข้งขาบักใหญ่แข้ง
คือคุยไว้แท้
เออบักใหญ่
ขาใหญ่กัน
นั่นแหละคือคุยไว้อีหลีเนาะสมว่าเพิ่นอยู่โดนเด้ในท้อง <laughs> ออกมาแป๊บเดียวใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเด็กน้อยผู้หมกน้อยรวยเด็กได้อีปุกนั่นเด้
อืม เอ้าๆมืนตาแล้วมืนตาแล้ว
สิเว้าเพียงอันกลัวนี่อีชนเฮ็ด
เอ๊มืนตาแล้วมืนตาแล้ว เออ
ใช่เพิ่นว่าให้กระยานแต่บ่มื่นตาลักอ้าวมันบ่ทันจากมื่น
มันมีอันนั้นคือเลือดกล้าม
เออในตาน่ะ
ในหน่วยตานะ
อืมๆๆ
แดงบ่
อยู่เบื้องนะแม่
โอ
อยู่เบื้องนะคือเลือด
้
อาบเฮาก็อันนั้นให้
กล้าม
อืมๆ
แม่เฒ่ามันอันนั้น สิเช็ดออกเนาะ
เพิ่นมืนตาแล้วบ่
มื่นแล้วก็ว่าเออถามเนาะ
แม่นมืนแล้ว
มืนแล้วหากยังบ่ทันเห็นดอกเนาะ
อืม
แม่น
อืม
คันมันบ่มื่นบ่พื้น
มืนบางทีก็เปลี่ยนเบื้องมืนเบื้องหนึ่งรับเบื้องหนึ่ง
อาโธ่
เออก็ถามดอก
มืนเบื้องหนึ่ง
เฮ็ดตาส้มตาหวานใช่ไปจัก
มื่นอยู่
แม่น
<laughs> เออ
เฮ็ดตาสมตาหวาน
ชื่อเพิ่นได้ใดนะนี่น่ะเอื้อย
น้องลักกี้กับ น้องธันวา
โอ้ชื่อฤทธิ์
ชื่อแท้ชื่อน้องธันวาชื่อหลินลักกี้
จดอันนั้นไว้โลดเดือนปีเกิดชุกูยังหลงๆลืมๆอยู่กู
เออ <laughs> สปีเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ปานบ่ว่าอีกแหล้วเนาะ
โอ้ตะกี้พ่อแม่ก็ถูกนี่เนาะ มันบ่จื้อเด้พ่อแม่ก็ถูกต้นอ้ากูบ่ได้เอาน้ำมาเออน้ำนี่นี่ก็พ่อกูว่าอยู่
<laughs> อืมไปหมุนป่าหมุนดอนไม่ใช่จังว่ามีป่าอันมีอันนั้น
กูย่างมากูบ่ได้กอว่ะ เป็นโกนในอันนี้เองเขานี่
บ่
เออ
<laughs>
เอื้อยเพิ่น
เออ
อันเก็บหมากกะทันอยู่มื้อน่ะ พ่อเพิ่นเอาน้ำมาใส่
อืม
ถ้าดอกมันใหญ่วิทย์แล้วจึงเอาอีกเนาะ
กล่อง
อืมผู้เอื้อยน่ะจักปีก็เอื้อย
5 ปี
โอ
5 ปีเดือนสิมานี่แหละเดือนหนึ่งเกือบเดือนเดียวกันกับเอื้อย
้ อือ โอ้ส่ำนัดกันเนาะ โอ้ยเตย
ตัวแมงวัน
แมงวันแมงวันลูกหลานแม่
เพิ่นจนเว้าฮึคันว่าสิเกิดก็ไปเกิดอันวันที่เดียวเดือนเดียวกับเอื้อยเลยซะ <laughs>
เออ เพิ่นเริ่มขยิงแล้วบัดนี้เพิ่นได้ยินได้นะโอ้ยเตย
โอ๊ย
แมงวันแมงวันแมงวัน อืม
อันนี้คันอาบน้ำให้แฮ่งนอนดี
เป็นจั่งใดบัด
ตามมาแล้วมันอุ่นเด้อากาศพอดีอากาศพอดีพอดีนอนนอนอันนั้นนะนอนดีว่าซั่นซะ
<laughs> จะม่ำอยู่เลย คือเป็นตาแพงแท้นี่ฮะ
เอื้อยเพิ่นเห็นตั้งแต่แก้มได้หากแข้งขาน่ะบ่ใหญ่ปานใด
โอ
หากหน้านี่ใหญ่
้ อันนี้ไปเบิดเลยสมส่วนเบิดเลย
อันนี้น่ะป้าสมส่วนมาเลยอันนี้
<laughs> อันแรกเขาผู้งามเนาะเฒ่าโอ้เฒ่าลักกี้น้องลักกี้
<chuckles>
เพิ่นก็ฮู้เด้เนาะผู้ที่อยากกินนมไปจังฮึคือทำปากเจ็บๆอยู่แท้นี่
ถ้าเพิ่นเงยกินนมเพิ่นก็แงกขึ้นโลดแหละ
โอ้สู้เพิ่นบ่
มันได้ฮู้
แม่น
<laughs> คือเฮ็ดทำปากเจ็บๆอยู่แท้ซั่นดอก
แงก เพิ่นเมื่อเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็จั่งซี้แหละ
อื ม
เพิ่นดิกะซอสิจุ่มเพิ่นเรียนเก่ง
<chuckles>
จะว่าเด็กน้อยได้จุ่มปานใดเห็นมันเรียนจังไดมันยังออกก็พอได้อยู่ได้แหละ
อืม
อืม
ก็พอได้อยู่บ่ได้ห้องคอนไงก็พอได้
อันนี้ใส่ ฟืนหรือใส่ถ่านใส่ทางลุ่ม
ใส่ถ่าน
โอ้บ่ค่อยได้ใส่ฟืนดอกเนาะ
แม่นใส่
ค่อนตาแดงตาดำเนาะใส่ฟืน
<laughs>
<laughs> ตาตูบตาโปแล้วเนาะ
มีทานก็ใช้นะทานเขานำเด็กๆน้อยมันก็หึงมันเมื่อ
อืม ใช้ถ่านเนี่ยซุมื้อนี้เขาเจ้ามีแต่ใช้ถ่านเนาะ
มีแต่ทาน
บ่คือพ่อแม่เราแต่กี้ชุมใส่เด้
แม่นเลย
ว้า
คอจะดังอลีทึนๆอลีได้อัน ชนเลยนี่ว่าทางกลางก็ดัง
พอดีเลยโตนเลย <chuckles>
เอ้าอีหลีเด้เนาะ
แล้วคือเดี๋ยวนี้เขาบ่ทนบ่ได้ดอกคือตะกี้อลี
อืม คันคือแต่พ่อแต่แม่แต่กี้
ยอมรับว่าบ่ได้บ่ได้กูมื้อนี้บ่ได้
เคยเห็นเพิ่นอันน่ะได้ลูกเนาะได้น้องน่ะชุมใส่ดีเด้อจนสิเผาฮอดคน
ชมอลี ทางกลางนี่ดังละๆดังเอาทาน
อืม อืม
เอาเข้าเตียงนะ
หาคันเหือเราออกมันแบบมีแรงเนาะอืมคนถือพาเด้
มัน
กิน
คนอัน
บ่เหือแล้วมัน
ก็ลืบคืนลืบคืน
อยู่กรรม
สิโพงนี่แหละ <chuckles>
ลืบคืน โพงโตตัวเองจนโพง
<laughs> อืม
เออ
แต่เพิ่นว่ามีแรงเด้เพิ่นว่า
จนได้บ่อยู่เฮิงว่าสิอยู่ 15ยังบ่ฮอด11ยังออกมัน
แม่น
อื
โพง
ม
ตัวโพงได้
อืม
อันนี้เราอันนี้หั้น อยู่กรรมอยู่หาบ่หนักคือแต่กี้ปานใดเนาะ
ใครแน่เฮามันได้พอได้เข้าโรงหมอคืออีเวียดก็บ่ได้นักคือกันนั่นแหละคือกันนั่นแหละ
อืม อืม
อันนี้ก็คันเราอาบ
เอา
อะเต้น
น้ำ
ทาน
อะเต้นอะ
มา
คือกัน
เต้นอะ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 
ตอนแลงเราก็เอาถ่านใส่แล้วก็อบแหน่เอ้า
โอ้เอื้อยมาแล้วบัดป๊านักเลงมาใช้อันนี้แก้เสื้อ
เล็กๆน้อยๆไปแล้วใครคือกัน
ซะมาแก้เสื้อบัดนี้
แล้วบัดนี้ เออ
สบายดีเพิ่นแหน่
สบายดีปะลุงเด้อลูกี
สบายด
ป๊
ถ้าบ่ได้เสือ
มาแต่ไสนี่ฮะ
าโธ่
บ่ได้ห่มห่มเสือก่อนคะแนนจังสบายดีมันออกน้ำซ้ำข้างแน่
บ่อีหล่ะ จะมาแต่ไสนี่
ว่าเสื้อเจ้าคือเปื้อนแท้ลูก
นักกล้ามแท้มื้อนี้ฮะ
อานุ่งก่อน้
โอ
เอาไวๆมีซะไปแก้เสื้อบาดนี้ อย่าว่าได้เห็นผู้ชายแก้เสื้อก็ไปแก้นำเขา
เออ <laughs>
ฮ้อนบ่เริ่มฮ้อนได้เนาะสองมื้อเลยเด้
พอไอแล้วเอาอันนี้มาโปกหัว
อืมจักอายอยู่บ่นะ
ป๊า ไอแล้วปกหัว แก้เสื้อปกหัวพู้
อ๋อโชว์ไปเลยบัดนี้
อื ม
ผู้ใหญ่ยังเป็นหวัดเนาะเด็กน้อยก็เป็นหวัดบ่คือเขาว่า
อื
แม่เฒ่าก็
มป๊า
กิน
บ่ได้ลงมา
ตีน
ข้าว
บ่มื้อนี้
กินข้าว
อ
มื้อืหน้าแม่เฒ่าบ่ได้ลงมาบ่
ม
บ่ได้ลง เบิ่งเอาให้
มาเกี้ยง
เอ้าซะว่าอยากกินข้าว
อืม <laughs> กินมาเกี้ยงกินมาเกี้ยงเออ
มีใครแต่เพิ่นบ่ฮ้องบ่ไห้คันฮ้องไห้จั่งว่าแหละสองผัวเมียเนาะหัวปิ่นๆอยู่เลย
อืม อืมอันนี้ยังว่าแบบค้ำคูณอยู่เด้เนาะบุญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
มาก็ยังบ่ได้ยินเสียงอื้อเสียงแอ้นอน
แม่นมีแต่นอน
อย่างเดียว
เพิ่นได้บัดออกไปพุ่นแล้วสินั่นแน่แล้วเล็กน้อย
แม่นเพิ่นก็สิ
ก็
อืม
ไห้แหน่
ยาเถาะอยู่ในอันนี้เพิ่นบ่ได้ให้
อืมๆ
แม่นเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เราผัดยังยากแหน่หั้นนะ
อ
ยากืได้อยู่จะเบิ่งหา
ม
แม่น
ยากก็
อืมๆ
แม่มันก็ตาม
อืม
<chuckles>
สิให้บ่ออกปานใดดอก
อืมมาแต่ไสนี่น่ะฮะ
ออก
บ่ลูกจะมาแต่ไส
จะมาแต่ไส
ฮะคือเมื่อยแท้ละบาดนี่
ว่าแล้วแมมาแต่ไส
คือบ่ลิ้นไผบ่เมื่อคืนนี่ซิ
มา มาที่ห้องเพลง
มาอยู่
อืม
อ้าวก็บ่พี่เขาบ่เขาไปแต่ไสบ่ได้เซ็นมันไปลิ้นใส่ซะ
อยู่นี่เด้
แน่
อืม
ลิ้นอยู่นี่แหม
อืม เฮ็ดบ่เฮ็ดดอกเว้า
อ้าว <chuckles> กะปะเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อเนาะมื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่
โดย
อืม
มายามเบิ่งคนน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเห็นบัดนี้แล้วป๊า บ่ได้พ้อกัน2-3มื้อนึงตื่นตาแฮงอีหลี <chuckles> จ้ำม่ำอยู่พู้ <chuckles> เอ้ยเป็นตาแพงขนาดเลย
เกี่ยงเพียงแต่เกิดเนาะออกมาก็เกี่ยงลูก
อืม บ่ได้มีไข้คาบหยังบ่
คนขาวๆคิ้วๆมีไข่ได้
บ่มี
เอ
ว่ายังได้เช็ดได้ยังนี่เกี่ยงแล้วปล่อย
อ
แม่นบ่มี
อืมสูตรเพิ่นกินหยังซั้นก่อนสิคลอดนี่กินน้ำมะพร้าวหลายบ่
อันบ่เตียงซื้อมาให้4หมาก
โอ้
บ่ยาวซื้อสองเพิ่นว่า
เบิดส่ำนั้นบ่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เกิดบัดเดียวเลย
อ๋อ <chuckles>
<laughs> อืม
เลยเอออันคือเรากินมะพร้าวนี่กินแบบลูกใกล้คลอดพู้นบ่
แม่นแบบอายุครรภ์ก็ประมาณ5-6เดือนจั่งกินได้หั้นนะ
อืม
เพราะว่าคัน อันน้อยหลายเพิ่นก็บ่อยากให้กิน
อืมกับคันว่าแม่มักหวานมักมันแหน่เนาะ
โดย
อืม
เจอล่างบ่
อืม
แม่นล้าง
ไปกลับป่าเด้อซะเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้
โดยขอบมกขอบใจหลายๆเด้
อโดย โดยมื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่
อ ขอให้อยู่ดีมีแรง
มีนางอยู่ไสซะ
<chuckles> โดย
ไป
เราอยู่ไส
นางนี่
อืม
ปู้นอยู่เซโนพู้
<laughs> เออเอามันอยู่นำนี่แล้วก็เรียกว่าอยู่แถวเฮานี่แถวสวรรค์เฮานี่ดอกหว่าอยู่สวรรค์นี่
เออ บ่ได้อยู่เซโนพู้นโดยอ่ะสำบายดีป่ะลุงเด้อลูก
อะไร
เออ
แน่กินนมเป็นสบายดี
<laughs> โดย
อืม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิได้ขอตัว เดินทางกลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้มื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เนาะโอ้ยลูกเพิ่นก็ ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮ้องบ่ได้ไห้ว่าซั่นเนาะ โอ้เฮ็ดจ้ำม่ำอยู่ เอาจั่งใดก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ มุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี